หนูรัตน์เปิดแชทสีชมพูบอกรักครูไพบูลย์สหวานฉ่ำลั่นจะได้เจอกันครั้งที่ สอง แล้ว หลังจากที่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกสำหรับหนูรัตน์สุภัคชยาและครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ทั้งคู่มาเจอกันพร้อมกับเสื้อคู่สีเขียวเหนี่ยวใจ แถมยังได้ปล่อยโมเมนต์หวานๆมีการตักอาหารให้กันป้อนข้าวให้กันทำเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนไปตามๆกัน ล่าสุดหนูรัตน์ที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะคลั่งรักเป็นพิเศษครับ ได้ออกมาโพสต์เปิดแชทสีชมพูที่บอกรักกับครูไพบูลย์สหวานฉ่ำโดยในแชทเนี่ยหนูรัตน์ได้บอกรักครูไพบูลย์ว่ารักนะจูบซึ่งครูไพบูลย์ก็บอกรักกลับมาว่ารักเหมือนกันครับ พร้อมกับหัวใจสีเขียว หนูรัตน์ถามกลับไปว่าเจอกันวันไหนดีคะ ครูไพบูลย์ตอบกลับมาบอกว่าไม่บอกได้ไหมอะอยากเซอร์ไพรส์พร้อมกับหัวใจที่ลุกเป็นไฟถึง สอง ดวง หนูรัตน์ตอบกลับไปว่าขอบคุณค่ะ และยังได้ระบุแคปชั่นอีกด้วยว่า จะได้เจอกันครั้งที่ สอง แล้วค่ะเซอร์ไพรส์ขอบคุณค่ะ หลังจากที่ได้โพสต์ออกไป มีแฟนๆเข้ามาแซวและร่วมยินดีกันอย่างมากมายครับ แฟนคลับบางคนถึงขั้นขู่ครูไพบูลย์ว่าอย่าทำให้หนูรัตน์ผิดหวัง โดยบางคนได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าวาสนาผู้ใดนอบางคนก็บอกว่าเหมาะสมกันดี คู่รักแห่งปีกิ่งทองใบหยก เฮเลนกงยู บางคนก็บอกว่าขอให้เป็นแค่คอนเทนต์เถอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็แอบเป็นห่วงพี่หนูรัตน์นะคะ อย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกพี่หนูรัตน์เลยค่ะ และบางคนก็เข้ามาขู่บอกว่าถ้ามาหลอกหนูรัตน์พวกกรูนะ เจอทัวร์ลงแน่กงยูมักลาบ